สบายดี มื้อนี้พี่นางคอยเปิดร้านคนเดียวเด้อพี่น้อง
เด้อ
มื้อนี้เราอยู่สองคนเนาะ
แม่นเกาถิ่มใช่ว่าตาย
เขาถิ่มซัวว่าคราวนี้ป่า
เปิดร้านสองคนจ้ะ
มื้อนี้ มื้อนี้เราเปิดร้านสองคน ปิ้งให้แพ้นะ
นี่มาให้เจ้า
<laughs> กินได้
No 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 No
<laughs> อำมาลาสิเมา
อ่างเด้แล้วอ่ะ
นมเน่า
นมเจ้าน่ะเน่า
อีแม่แล้วอ่ะ อีแม่แล้วว่าอุ้งอ้างเด้ลูกสาวความสาวคุณ
<laughs>
ก็สิขายบ่ออกเสียงแหกปาก
ยังเหลือลูกสาวเดียวบ่
ทั่วบ้านทั่วเมือง ลูกสาวผู้เดียวเฮ้ยเหลือผู้เดียวนี่เด้เอาไปเฮ็ดแนว
<laughs>
เป็นแม่
นี่เฮากับ
เขาถิ่มโทรศัพท์ไว้ให้ถ่ายคลิป
ปิ้งไว้ นี
ทิ้งไว้จ้า
่ ปิ้งนมกับปิ้ง
เดี๋ยวเอาเงินล้าน
หัวใจ
หัวใจ
นี่มาดูซิวันนี้
ปิ้งหัวใจข่อย
หัวใจเน่าของเจ้า
หัวใจน้ำเน่าของข่อยนี่แหละมีไผเอา
วันนี้มีนมหมู
มีนมหมู
นี่ไง
และก็
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ลูกชิ้นค่ะ
แล้วก็ลูกชิ้นเด้อ มาเด้อพี่น้องจ้า
คุณแม่ฉันไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไร
มาซื้อ
ถ้าบ่แป๊บกับสาวันเราเปิดร้านถ่าแล้วเราก็
อย่างฉันยังมาไป
ถ่ายคลิปถ่าพร้อมได้นี่ฮั่
เขาถิ่มโทรศัพท์ไว้ให้
น <laughs> เขาทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้
ถ้าบ่ถ่ายก็จำเป็น
<laughs>
มาเขาสิปล่อย
เขาสิปล่อยเรา
ซึ่งวันวันกำลังมากำลังมา
กำลังเดินทางมา สาวันกับบ่าวแป๊บเราลงไปเอาปลาอยู่บ้านลาวบักโหด ไปเอาปลามาให้เจ้ เจ้เพิ่น ไปตั้งแต่บ่ายเนาะ
ไอ้พันพ่อฮูอยู่เนาะพี่น้องไปหาขวดหาหยาหา
จักหน่อยซุมเพิ่นมา ซุมเฮาก็เลยเฮ็ดเตรียมของถ่าเปิดร้านถ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงบ่ายสาม
สามโมง
บ่ายสามแล้ว
เกี่ยวมึงน่าจะเฮ็ดโคโล
ฮ้อนเด้ฮ้อนฝนตก
เฮาก็อยู่กับพี่นางสองคน
บ่แม่นฝนตก มันอ้าว
มันเอาค่ะ
คันมันตกก็สิเย็นอยู่
แม่นแล้ว
สิบห้าโลสิบห้าโล บริเฮ็ดปลาแดกสุดบ่คะ เนาะ ห้าโลมันก็บ่ได้
มือกล้องจำเป็นเบิดสอง
<laughs> เบิดสอง
เจ้าสิเอาไป
ป้าหลายพวกโพเนาะ เฮ้ยป่ายางมันโลละห้าสิบคือกันเว้ย ป่ายางแค่
มื้อนี้ก็ครึ้มๆเลยพี่น้อง ฝน พู้
เจ้าเฮ็ดแปลกเฮ็ดแปลกตอนมาจ้าแม่
ครึ้มฝน
กำลังสิงุ่นงุ่นมา
แม่น พูน ฝนจะตกหักตกหน่อยหนึ่ง สาธุเด้อ
ซุเพิ่นมาใจรักเลี้ยงซุเพิ่นก็ได้
ตกลงไปใส่มาได้ไปบ่ไปสู่คนบ่ทำบอก
โย่เลิกห้ามแล้วมันแน่นอนอยู่แล้ว
มาแล้ว คิดว่าซุเพิ่นก็เบิดแล้วว่าซี้
มีคนเมาไปเบิดแล้วสิวะ
ไปบุญไปแนวใดนี่
เนาะ ซุเพิ่นสิอึ้งเด้เด้
เออ
เป็นเนี่ยคนทำหรือว่าสิบ่ไปเสื้อกินนั่งเล่นเชื่อแซงเทียงนะน้อง
สิเพิ่นสิกรีดกราด
ไก่
เดี๋ยวประกอบซิมแอคชั่นอ๋อโดยสบายดี
แอกซันค่ะ
นึกว่าเพิ่นเลี้ยงสันดอกคือ
<laughs>
น้ำเจซีก่อน
สวัสดีจ้า
เพราะว่า
อ่ะ
ครับ
มันสิว่าตรงๆกับว่าโลด
เออ จ่ายมานี่ฮะ
ได้ค่ะนี่เอาบินมาจะจ่ายอย่ามาโกง
<laughs> เอาบิลเขาลงไว้ในโทรศัพท์นี่เรียบร้อยโกงไม่ได้ค่ะ
เออ เออลูกสวยรวยมากเออเป็นหนีบอก
ฮะ
มื้อนี้เราเป็นคนรวยได้ค่ะ
อืม
ยามบ่มีที่กระเป๋ากูก็เซ็นกิน
<laughs>
อันนี้จ่ายนะคะไม่ได้เซ็นนะคะ
อันนี้ของโดยขอบใจ
ขอบคุณค่ะอยากกินนมเด้อยากกินพวงนม
กำลังปิ้งจ้า
เอาในเด้อจะเครื่องไม้
<laughs> รอจะครึ่งไหมเด้อพี่นาง
มาเราเอาป่านั้นน้องวันจ้ะพี่น้อง
กำลังมา
จ้าเพราะว่ามีเอื้อย
ครึ่งวันก็ดีครึ่งไม่ก็ได้
ใจดีเพิ่นซื้อป่าให้ทุกคนเลยทั้งตุ้ยตุ้ยทั้งไผ่เบาเบี้ยก็ได้แล้วจ้ะเจ๊เจี๊ยบด้วยแต่ว่าเจ๊เจี๊ยบยังไม่โผล่สังขารมานะคะมาลงมาเออนั่งเลยนั่งว่าทางเปื้อนนางว่า
ฝนตกบ่ทางหะ
ตกค่ะเพื่อนฉันตกเพิงเติบนะน้ำไหลเลยนะ
ทางพี่บ่มีซ้ำ
โย่เฮ้ยจะเปลี่ยนไปโต๊ะข้างในนะเพราะข้างนี้นะโต๊ะดีอยู่ลี
บ่มาละเอียนไหน
น้ำยังอั่งอยู่หั้นอันเก่า
ข้างนี้โต๊ะดีแฮง
เอาเมื่อเพื่อบ่
กะเบิ้งนี่แหล้วว่ามันสามสิบโลพูนะเพราะว่าคัน
เออ
พู้
เจ๊เจ๊กับสิบห้า
น้ำบ่อาบนะ
นะ
กูลงแป้ง
<laughs>
แป้งไหมวะเฮ้ย
แป้งไม่ก็ได้บ้าน
มัน
อุ๊ยขาวๆเอามาละ
เฮานี่มีแต่ขาวๆเว้ย
โคตรขาวเลยค่ะ
มีแต่เบอร์หนึ่งเนาะ
นะเดี๋ยวเอาแบบลอยๆเลยเฮ้ย
หน้าขาวแฮง เออ ลอยลุน
ลอยมาแต่ไกลเลย
เบิ่งหน้ากับแขน <laughs>
พอ
เอาผู้ชายอันดับแรกเขาก็เรียกเบิ่งหน้า
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมันคือเป็นอะไร
เออก็ได้อยู่
ว่าเลาบ่ได้เด้อ
มันคือรอยกอก
ว่าแล้วบ่ได้
สิบเจ็ดปี
อืม
<laughs>
ต่อคิวอยู่เจ้าสิว่าเลาบ่ได้เด้
เห็นว่าเถ่าๆนั่นนี่นั่นซ้อมซ้อมค้างเสียง
อ เอ อ
ๆเฮ้ย
สาวสำน้อยไว้แล้วนะ
ต่อขี้หรือต่อคองก็ได้เขาไม่ได้ต่อเชิงไว้
โอ้ยแม่ลูกสาวเจ้าจะมาเหีเที่ยวแท้
ลูกสาวหล้า
เอาว่าเจ็บเจ็บจะแม่นพากันเลาะจะแม่นมีเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวอีแม่ไปที่ไปจอบมันค้างเพราะว่ามันเจ็บเจ็บหัวมันเพิ่นไปที่ไปจอช่องมือช่องมือเนาะ
โอ้รถจำ
ก็โพดว่าบ่พากันอยู่ซื่อๆอันนี้ว่าตื่นมาล่ะ
จำมาเดือนเก้าเอารถเนาะ
ลูกค้าประจำ
สบายดี
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
มื้อนี้เรามาปิ้งนะคะบ่ได้มาซื้อ
บ่ได้
เรามาปิ้งซอย
บ่ได้ ต้องซื้อช่วยพร้อม
อุตส่าห์เห็นว่าอยู่ผู้เดียวได้นี่ค่ะ
เราสงสารเดะ
เข้ามาซอยพี่นาง
นั่นแหละโอ้ยสี่ชั่วโมงมันก็กลับมาเล่นยากลับมาใส่
ย่างหลบไปหลบมาแล้วสงสารเราก็เลยมาซอย
กำลังใกล้จะได้กินแล้วตอนนี้
ห้องโอ้ยมันหลอกกันอีสิบ้าบา
อืมจ้ะ
กำลังสิสุก
ว้าวมันกำลังเหลืองเนาะ
ถ้าบริขายเด้ออันนี้เรากินเองเนาะสองคนค่ะ
มื้อนี้ข้อย
เพราะว่าเจ้าของก็บ่อยู่เนาะ
แม่นเราก็หุบปากสองคนเราเฮ็ดสิบ
แล้วก็เมียโลด
<laughs> มาเลาสิว่าแหละคือได้น้อยแท้
เรากินหมดแล้ว มันก็น่าสุกเลยแต่แต่โดดๆแล้วเนาะ เจ๊จะเสียจากไหม
ย่างโลดก็ห่างแหละ
ไปย่า
<laughs>
แต่กูกินน้ำก็ยิ้มข่าวโยข่าวมานั่งลง
คุย
นี่บอกข่าว
มี
ย่างโลดเมื่อี่หันนั่นแหละ
น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แซ่บๆพี่น้อง
เบิดหั้นแหละสิเอาอยู่เครื่องไม้แล้วว่าเราสั่งก่อนแล้ว
แม่เสียอยู่
เอาแห้งๆไม่ไหม้ตัวนั้นแซ่บ
เบิ้ลหันแลเสียอยู่ไม่หนึ่งว่าซั่น
เอาตัวนมเพิ่มเพราะว่าน้ำนมมัน
นมยังไม่พอ
นมบ่อยากห้าว
อืม
ส่วน เราต้องกินให้นมมันสีห้าวๆหน่อยเดี๋ยวผัวจ่อยนะ
บำรุงผัว
นมผัวด้วยนมสดๆจากเตา แต่ว่ามันใกล้จะหมดอายุแล้ว
ไก่สิเบิดอันนั้นเลยคุณภาพ
อืมมันอยากหมดแล้วนมนมก็ก้น ผัวโดดบ่ได้เฮ้ยนมมันนมปักปิ้ง อืมเอามาหีบหนีบก็บ่เป็นหัวเป็นหัวไง ผัวโดดจน ลิ้นโค้ง ย่างเท่านี้มื้อนี้นะย่างหมดมือเท่านี้
ยังยังยัง
ปลาหมึกก็ไม่อีบะ
นี่ เดี๋ยวเราเอาหาไม้ ตอนนี้
ใกล้จะสุกแล้วจ้ะ
กำลังสิสุกแล้ว
เราบอกว่าไม่ไหม้
อืมป่าใหญ่เนาะนี่น้ำ
เขาบอกเอาไม่ไหมค่ะ
โอเคเรียบร้อยเพราะว่าตะกี้นะเขาว่าจะมากินแรงแต่ว่าเอื้อยเราแสบมาบอกกำลังว่าเกี่ยวปลาใหญ่นะเขาก็เลยขาย นี่ตัวนี้เลยหาลูกของแพง
สุกแล้วบ่จังหวะ
อันนี้
สุกแล้วเอาเลย
ปกตินะปลาหน่อย
สุกแบบไม่ไหม้
สิบโลแต่ว่ามื้อนี้นะ
รวมกันได้แต่ หก แปดโล แปดโลครึ่ง เพราะว่าปลาใหญ่นะครับแยกใส่กัน
ว่า แม่นว่า
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้ยปูป่า ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ฝนมากๆนะจ๊ะซื้อปลาให้ ปลาน้ำโขง
ซื้อปลาให้แต่ก็เมื่อเห็ดเวียกค่ะ
นี
ไม่ได้ง่ายนะคะไปซอกเกตตากแดด
่ เร็วๆจ้าพร้อมเสิร์ฟ
เฮ็ดปลาแดกนะบ่ยากค่ะเทปลาลงไหจ้ะ
พร้อมเสิร์ฟจ้า
เราต้องชอบเก็บเหรอ
ทอด
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอายข่อย
เอาห้องก็มาแต่เอาป่าทุกคน
คอยบอกว่าอย่าเว้านำเขา
เออลืม ลืมว่าเฮางอกอยู่
มึงในเพื่อน ข้าวไปเลย
เป็นว่าเพิ่นสิชอบงอกหัวไว้
เฮาว่าสิซ่อมงอกอยู่เฮาลืม
ช่องงอกอีหยัง
ไว้งอกเฮาเปิดหาดสองคน
เนี่ย
มาเด้อจ้า
ปิดนี่แหละ
มาเสียเอาเบียร์มากินเงินออก
พบนะ อย่าบ้าได้ปากกูสิเน่า
เดเบียเฮาหาในในนะสิบลังพู
ไม่ได้เกี่ยวไม่อยากก็ไม่ต้องสาแตก
สวรรค์มาแล้วเด้อนี่ฮอดเลย
แบมเอามา
ฮักก็มาแต่เอาป่าพี่น้องเอ๋ยมาเลาะหาเจตุยตุยอยู่บ้านนาวะ
มึงก็ใจตีใจเบียร์
ไปรอบ
มาเลาะหาอยู่บ้านนาวะหอบบ้าน
เสียวจะแก๊สเบียร์นะ
แทบยุเจ้านมพี่นางลืมใส่งา
<laughs> พี่นางลืมใส่งา
เราอยู่คนเดียวหัวปิ่นที่เนาะ
ลืมใส่ข้าง
ผู้เดียวเออ
สองข่อยเด้
แน
เอออยู่สองค่น
ข่อยงมปลาหมึกจน
เจ้างมปลาหมึก
<laughs> เออ
อืมเฮางมจะได้คือได้
<laughs>
ข้าวป่าเลยแค่เสือออกดอก
ข้าวแล้วนี่มันอื้อ
เข้มอยู่
ส่งฉันก็เมนคือกัน
เข้มอยู่บ่บินนมนะ
พอดีอยู่
ไปนั้นปบฝ่าปบฝนผ่าแตกเติมๆเนาะแป๊บเนาะ บ่อยากกล้าหอดขี้รถเถอะชุมเจ้า มันแตกอยู่เสื่องว่างเลยวะเฮาขึ้นทางดำแล้ว
มันมาทางนี้เปี้ยงแบบ
ยัง เอากระหอดโน้นในอันเฮือนอัน
ฉันจุดถิ่มโทรศัพท์แรง
แตกอยู่พี่สองบาท
แถวแถวบ้านเฮือนหินน่ะเลย
ไปว่าจ้ามาเนี่ยจ้า
มืดตึบมาแล้วก็แตกเติมรถฟาดบดอยากขี่หอดรถจักรก็
เนี่ยมึงจะว่าเรื่องเบียร์เรื่องเบอร์มาอย่างอีก
เอื้อยอย่าเอานะเอาอันนั้นอันนั้น
สิป้าไม่กี่ข้ามกี่มือนี่ มึงถ่ายกินกับพี่ค้ามึงไปวางมาถ่ายกี่ป่า
มันสีเน่า
ซอกเกต
เรามีขออ้างเรามีเหตุผล
เอา
อื้อหือ
บ่แม่นเบิดจะมีเหตุผล
มาป้าเลยนี่มันก็เล่าวะเฮ้ย
ป้าเนี่ยเงาไว้
เออ ฮะหัวฉันกินยัง
อันนี้ข้าวโพดน้องแข็งอาจจะอันนั้นผู้หนึ่งจะเสา
มันน่าด้วย
นัวอยู่นม
มึงเล่นประเด็นห้าต้มมึง
ปลาใหญ่กัน
ไง มันก็ไม่เกิดตา
เพื่อสิมาพ่อกันเธอหนึ่งเนาะอำลา
เห็นกันอยู่กูมือมันเก็บน่ะ
ว่านก็เห็นกันอยู่
โอ้สะ
เมื่อวานก็เห็น
เฮานี่แล้วบ่ทางการพ่อเจ้า
โอ้ใบใช้เงินบ่นี่
ใบเสร็จเนาะ
ใบใช้เงิน
ใบเบิกเงิน
ใบหับเงินเนาะเงินใบใช้เงิน
มื้อนี้ได้เจ้าบ่อุดหนุนให้อีกบ่เอ้ย
หน่วยสิบหน่วย
ได้สีมันชื่อแล้วนี่เอามาอีก
เอาให้มันฮอดสองร้อย
พี่นางเอาอีก มันก็ได้หาสิบบาทหนึง
กินนะคะที่จะแตก
เอามาโลดพี่ข่อยก็อยู่นี่ข่อยก็สิกิน
เก้าแสนหมดเลย
อันนี้เงินนี่เฮา
หมดแล้ว
เก้าแสนเจ็ด
เก้าแสนเจ็ดเจ็ดสิบสองพัน
เจ้า
อ๋อ เกือบล้าน
เงินชุกออกต่างคนต่างเลี้ยงชุกกินฟรีชุก
ทง
เออ
<laughs>
มีโคตรนี่อยู่
บ่สหบ่กินก็ได้
เจ้ากัน
คืออย่างมาทางนั้น
ห้อมลาเด้อเนี่ย
หยัดเหยียด
มื้อน่ะเจ้าห้างก็ซื้อเบิดร้อยสี่สิบ
อืม
ซื้อหลายๆนี่ตี
เอื้อยเพิ่นฝากเงินมาให้มื้อน่ะเท่าไหร่หาพักหลายๆนึงงุบไปจัก
สองพัน
สองพันกับเงินกู
แหม
แล้วแต่กูสิเลี้ยงมันอยู่ในบัญชีกู
งุบงิบ นะงุบงิบอุบอิบเด้อเอ้ยเราอำลาน่ะเราเฮ็ดบ่ซื่อ
ขายขายขายมาลูกขาย
กระสั่งแล้วดอกแล้วแต่เราเราจะคิด
ถวายเจ้าค่ะ
ให้จะมาเชื่อมึงแล้วกิน
แต่ว่ามื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดโฮงทานเนาะ
สแตกอีกด้วย
บ่ว่ากับกูจะแตก
เนาะ
บ่ว่ากับพระเจ้าปัสสาวะ เอาเส้นกัน
จนได้ถวาย
ว่าเสี่ยวก็ว่ากับร้านเนาะสเต็ปเดียวกันเลย
เขาก็ลงมึงอะฮักขายบ่ได้ฮักบ่หมู่คู่
ผู้บริสุทธิ์
พอเที่ยวไม่เชื่อมึงจะเกลือ
เชื่อมันเชิง
จอดรถแล้วก็จอดทวงกันนะ
ถึงใจ
แล้วก็จอดไปอยู่ทาง
รถแม่ก็จอดเป็นตาเขาตีคณะเขาไปตามงานบุญแล้วมีเรื่องแน่ๆเลย
เสร็จแล้ว
โอ้ยขึ้นปากซอยยังจอดตันซอยไปเลย
ไข่ใหญ่วะติ
เพลงมันบักตื้อมันให้เป็นตำรวจจ้ำ
ฉันจะไปน้ำ
ใช้จะบูจักกันก็มั้ง บอกตั้งแต่
รถเขาสิออกเราไม่ได้
จอดตันซอยเลยค่ะ ให้นะแม่รัดให้
ข้าวก่อนน่ะ
มาแล้วก็กินโลด
วันนี้ห้านปิ้งเค็มของแท้เด้อจ้า
อันนี้คือห่านปิ้งเค็ม เข้มแห้งบ่
พี่นางงอกพัวเด้อมื้อนี้อ่ะ
เข้าไปชื่อเพิ่นเฮ็ดชื่อเพิ่นอยากให้เห็นน่ะอยู่นายองอยู่
ส่งไปเกือบมีชีวิตรอดมาแตกเลยจุ๊บพ่อยา
ห่านก็บ่มีให้กันคอยบ่อยู่เนาะ
ว่าเลยนะเบิร์ด
เอ้ย
แม่นบ่
มันก็ปิ้งไปช่องยกเลยเฮ้ย
เนาะ
มีคนมาซื้อได้เนี่ย
นี่แหละ
มีแล้วได้ซอง
มีปลาหมึก ลูกซีนนมหมูนะทุกคน
รับอะไรดีคะ
รับอะไรดีคะ
เมื่อเมื่อเจ้ากับแพงของตี อะไรทุกคน
เอาก็สิได้
เป็นอะไรปลาให้เปิดหันเมื่อยบ่
สบายมาก
เนาะ
แบบนี้
มาเลิงเปิงปังอย่างลอยลบ
อะไรพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิพาก็ซ้ำนี่ก็ได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ต่อๆไปเด้อทุกคนไปแล้วบอกกันคลิปหน้า
สบายดี
หาดปิ้ง